สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคลขจีฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันตอนเช้าเลยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 2 นะครับ ต่อจาก คลิปเลี้ยงหอย EP แรกเนาะเมื่อ เกือบเดือนก่อนนะครับ ตอนนั้นลงคลิปประมาณวันที่ 9 กุมภานะ แต่วันนี้ก็คือวันที่2 มีนาแล้วนะครับ ทุกคนเวลาก็เกือบเดือนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับว่าทำอะไรยังไงไปบ้างเกี่ยวกับบ่อหอยที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ สภาพบ่อเป็นยังไง ตัวหอยเป็นยังไงนะครับ ก็เท้าความนิดนึงเนาะตอนนั้นผมซื้อหอยมา 100 บาท 100 ตัวนะครับ เอาลงไปทั้งหมด 6 บ่อล้อยางนะครับ ก็ลงบ่อแล้ว 10-20 ตัวประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ลงเยอะนะ จากที่ผมลองเลี้ยงมาเนี่ย แนะนำทุกคนว่าให้ลงเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ามัน ขยายค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ว่าถ้าเราลงเยอะเนี่ย เราก็จะได้ผลผลิตที่มันดีนะครับ แต่เนี่ยผมลงช้า แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เป็น วิทยาทานให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ อันนี้เป็นบ่อที่ทิ้งไว้เกือบเดือนนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเลย นี่ ก็ยังมีหอย อยู่ปกตินะครับ เท่าที่ผมดูคือ ไม่มีหอยตายนะครับทุกคน เนี่ยผมเอา เศษยางนะครับ มาวางเพิ่มแล้วหอยมันก็จะคอยเกาะอยู่ตามเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นลูกหอยบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เนี่ย ก็จะเริ่มเห็น ลูกหอยเล็กๆนะครับ อย่างนี้ แบบเริ่มมีเรื่อยๆนะ แล้วก็สภาพน้ำที่ผมทิ้งไว้เนี่ย เกือบเดือนเนี่ย ประมาณสัก20 วันได้นะ มันก็ไม่เสียนะครับทุกคน เห็นไหม เอามาดูบ่ออื่นบ้าง นี่นะครับ บ่ออื่น ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะมีหอยปะปายนะครับ คือมันจะสีเขียวขึ้นน่ะ ประมาณว่า มันหลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้แล้วมันโดนแดดนะครับ มันก็จะเริ่มเกิดตะไคร่ต่างๆนานานะ แล้วหอยเขาก็จะไปหากินตามตะไคร่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนหอยก็สมบูรณ์ดีทุกบ่อนะครับ แต่แค่แบบมันไม่เยอะเพราะอาจจะเพราะว่าผม ลงไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ <laughs> จับมาให้ดูหน่อย โชว์ตัวหน่อยสิ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีหอยแบบ เล็กๆเกาะตามขอบของ บ่อยางเลยนะ มีทุกบ่อนะครับหอยตัวเล็กๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าน้ำมันไม่เสียง่ายนะครับทุกคนแต่ว่าการให้อาหารเพิ่มก็มีนะครับนี่ผมจะให้เป็น อาหารกุ้งนะครับผม ให้ประมาณอาทิตย์ละ1ช้อนนะครับ เราก็ใส่ไปเลยจุดเดียวเดี๋ยวเขาก็จะเดินมากินตอนกลางคืนเองนะ ไปยม อยากช่วยทำงานเหรอ มะยมแมวสวนนะครับ โอเคมาต่อบ่อนี้นะครับผมลองดูดน้ำดูดขี้เขาออกละ โดยใช้สายยางธรรมดานี่แหละครับทำแบบเป็นการลักน้ำเนาะซึ่ง มันก็ทำได้แต่ผมคิดว่ามันไม่ work เพราะมันเสียเวลาแล้วเราต้องไปดูดตรงปากสายยางอีกนะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้มานะครับผม เป็น เหมือนการลักน้ำเนาะ เหมือนพวกดูดน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นะครับแกะพร้อมๆกันเลย อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ อันละไม่ถึง100ครับ นี่นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือมันจะมีหลายแบบนะผมต้องบอกก่อน มันจะมีแบบ ที่มันไม่ใช่สายยางแบบเนี้ยเป็นพลาสติก เหมือนพลาสติก ท่อน้ำทิ้งอ่ะที่มันเป็นแบบย่นเข้าย่นออกได้นะครับ เป็นพลาสติกแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่แข็งแรงนะเราอยากจะใช้นานๆนะครับผมก็เลยซื้อแบบ เป็นสายยางมาเลยมันน่าจะทนนะครับ แล้วราคามันไม่ได้แพงด้วยไม่ถึง100นะอันนี้ผมสั่ง Lazada มานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปเนาะหรือว่าเพื่อนๆหาซื้อตาม ร้านค้าทั่วไปที่มีได้เลยนะครับแต่ว่าที่ผมอยู่เนี่ยค่อนข้างต่างจังหวัดนะครับไม่มีขายแบบนี้นะ โอเค <coughs> ก็จะมีสายยางมา1เส้นแล้วก็เหมือนเป็นตัวดูดลมนะครับ1ตัว แล้วก็มี ตัวล็อกมาให้ล็อกสายยางนะครับมาให้2อันนะครับนี่แจ๋วเลย นี่เขาจะมีลูกศรบอกด้วยนะครับว่า น้ำออกทางไหนนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย ลืมใส่ตัวล็อก <laughs> แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูดดูเลยนะครับ เราก็จุ่มตรงปากสายยางลงไปนะครับ อย่างนี้ เราลองกดดู ออกแล้ว ง่ายมากเลย เหมือนการลักน้ำเลยนะครับแต่เราไม่ต้องดูดตรงปากสายยางนะ ทีนี้เราก็ดูดขี้ได้เลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับประมาณสัก ไม่ถึง5นาทีนะครับในการดูด1บ่อเนาะก็เนี่ยสะอาดขึ้นเยอะเลยตอนแรกก็จะมีแบบ เหมือนเศษ ขี้ฝุ่นหรือว่าขี้หอยอะไรต่างๆนะครับที่อยู่พื้นนะครับเต็มเลย เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับอันที่ยังไม่ได้ดูดนะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะต่างกันนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมี เศษขี้ต่างๆเต็มเลยนะครับแต่ว่ากลับมาดูที่บ่อที่เราดูดนะครับก็จะสะอาดขึ้นเยอะเลย แล้วน้ำก็จะลดลงไปประมาณสัก 20% นะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเติมเพิ่มเนาะ เพื่อน้ำจะได้ไม่น้อยเกินไปนะครับ หลังจากนี้ก็คงดูดให้เสร็จทุกบ่อนะครับเพราะว่า เครื่องมือ ตัวดูดเนี่ยคือใช้งานง่ายมากนะครับ ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมก็ดูดก้นบ่อออกจนสะอาดขึ้นเนาะแล้วก็เติมน้ำกลับเข้าไปนะครับ นี่เลย เติมน้ำจนเกือบเต็มเลยนะครับ บ่อสะอาดขึ้นเยอะเลย มองเห็น ลูกหอยตัวเล็กๆด้วยนะครับ สรุปการเลี้ยงหอยก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมละผมคิดว่ามันก็ง่ายดีนะครับเราก็มีบ่อเนาะแล้วก็เอาวัชพืช น้ำต่างๆมาเลี้ยงนะครับพืชน้ำต่างๆมาเลี้ยง แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ปล่อยหอยลงไปนะ แต่ผมแนะนำว่าปล่อยสัก บ่อละ50 ถึง 100 ตัวดีกว่านะ อันนี้ผมปล่อยบ่อละ 10-20 ตัวเองคือน้อยมากเลย ผ่านมาเกือบเดือนเนี่ยการขยายพันธุ์ก็มีบ้าง แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ คือลูกหอยนะเห็นทุกบ่อเลย แต่ว่ามันน้อยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยสักบ่อละ50 100 ตัวอย่างเงี้ย เราน่าจะเห็นลูกหอยเต็มเลยนะครับทุกคน แล้วมันจะได้เป็นการเก็บ กินแบบหมุนเวียนได้เนาะเราก็เก็บตัวใหญ่ไปตัวเล็กก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็เก็บตัวใหญ่ไปอย่างนี้เนาะ อันนี้ผมก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยแหละ ให้แบบ มีลูกหอยเยอะๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ ถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ อันไหนตอบได้จะตอบนะครับ คือผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ผมมาลองทดลองเลี้ยงดู แล้วก็ถ่ายคลิปนำเสนอเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย